โอเคครับทุกคนครับฟังจากเสียงน้ำไหลนี่ดูจากทรงแล้วเราน่าจะอยู่ที่ <laughs> ใช่ครับผมอยู่กลางแม่น้ำเลยครับท่านผู้ชมครับเราต้องสร้างสะพานครับ ก็คือตอนแรกสะพานตัวนี้มันก็ดีๆอยู่นี่แหละก็อยู่ดีๆก็ไปทุบทิ้งแล้วก็มาสร้างใหม่เงินเยอะ นะผมแม่เยอะจริงๆครับผม โอ้โห อยู่ดีๆก็ทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่ไป คือเรายืนอยู่บน ลอยแพนะครับทุกคนครับแพนะมันเป็นแพนะตรงนี้นะ มันเป็นแบบ เขาแบบเอาเอามาถ่วงน้ำหนักอ่ะเอาเอาตัวลูกลอยอ่ะเออแล้วให้ แล้วขึงไปอ่ะ ลูกลอยแล้วขึงไปอ่ะแล้วก็ให้ให้เราวิ่งอ่ะเออให้รถให้รถ น้ำหนักเยอะๆวิ่งอ่ะ คือทำไมมันมันได้เหรอวะ ทำไมไม่เอาเรือวะอันนี้ก็จะเป็นดินแล้วครับตัวนี้ ก็จะเป็นดินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำจากข้างนอกนะครับเอ้ยข้างในนะครับออกไปสู่ข้างนอกแล้วกันเนาะทุกคน อ่าอันดับแรกเราเอา mark เหลืองก่อนเนาะ เอา mark เหลืองไว้ก่อน ปึ๊บอ่า เดี๋ยวดันสลิงขึ้นไปก่อน ช่วยโอเค จากนั้นนะครับเวลาเราจะทำการ เอ่อรถคันนี้ถ้าถ้าเราจะขับรถคันนี้นะท่านผู้ชมมันต้อง เปิดไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวเหลืองๆไอ้ตัวกลมๆเนี่ยอ่าเปิดตัวไอ้ตัวกลมๆเนี่ยนะครับผม ปกติผมถ้าผมขับรถผมผมจะไม่เปิดนะ เนี่ยตัวกลมๆเนี่ย นะครับผม เฮ้ยทำไมมันใหญ่จังวะอ๋อเราอยู่สูงเหรอ เออเราต้อง mark ก่อนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ปึ๊บอ่ะ โอเคปกติคือเรายืนตรงไหนเนี่ยมันจะได้เลยนะแต่ว่า อันนี้คืออาจจะมันจะติดนะครับเพราะว่ามันปรับไม่ได้ คือเราต้องเดินหน้ามาอีก แต่ว่าภาคสามมันสามารถที่จะแบบว่าขยับตัวเคนได้ขยับไปข้างหน้าข้างหลังแต่อันนี้ไม่สามารถขยับข้างหน้าหลังได้นะ นะครับผม ไม่สามารถขยับหน้าหลังได้เลย เดี๋ยวผมสลัดออกก่อนนะสลัดไอ้นี่ออกก่อนสลัดดินออกก่อน โอเค คือของจริงอะผมก็เคยเห็นนะมันจะแบบหมุนฟีดเลยนะหมุนแบบเสียงดังฟีดเลยนะ นะครับผม เออ ก็ก็ก็พอเคยเคยเห็นเนาะ เสียงดังแบบฟีดเลย ผมเป็นสายไฮดรอลิกใหญ่เลยเหรอวะนะ สายไฮดรอลิกใหญ่เลยเหรอเอาดีๆ สายใหญ่เลยเหรอไฮโดรลิกอ่ะ ฮะเอาดี อ่าโอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งนะครับ เวลายกก็ต้องยกดัน control ขึ้นสองอันเลยนะครับ อันนี้ดินติดเราควรที่จะสลัดออกเลยนะครับไม่ไม่ควรเก็บไว้ คือมันสามารถหมุนได้เลยนะท่านผู้ชมเนี่ยหมุนได้เลยหมุนเล่นได้เลย เนี่ย control หมุนเล่นได้เลยอะนะครับผม หมุนเล่นได้เลยนะครับ เอาแล้วไอ้ตัวนี้มันมันขึ้นไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย โอเคเรารอรอก่อน รอมันลงมาก่อนนะครับ ช่วยช่วยโอ้โหคือแบบริมคลองเลยอ่ะเนาะ โอ้โหคือแบบริมคลองเลยอ่ะท่านผู้ชมมันบรรยากาศมันดีอยู่แล้วเนาะ โอ้โห บรรยากาศมันดีนะครับผม ก็ดีอยู่แล้วเนาะโทษทีละกัน <laughs> ดีตรงไหนวะ คือนะ เอาเฮ้ย ถอยมันต้องเปลี่ยนโหมดก่อนอะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนโหมดในในในคีย์บอร์ดกดตัวอะไรนะครับ โอ้โห คือแบบต้องถอยมันพอดีอ่ะไม่มันไม่ขยับไม่ได้อ่ะ ผมงงมากเลยท่านผู้ชมมันขยับไม่ได้นะครับอ่ะว่าไปครับคือผมอาจจะไม่ไม่ทำจนหมดนะสำหรับงานเจาะนี้นะผมอาจจะทำแค่บางส่วนเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาวิ่งไปทำฝั่งนู้นด้วย อ่าอ่าคือจะไม่ทำหมดนะครับผมคือมันมันทำหมดมันเยอะเกินครับมันจะเสียเวลาเอานะครับท่านผู้ชม อ่าจะจะจะไม่ทำหมดนะครับ เอออ่ะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวทำแม่งแค่สองอันเนี้ยทำอ่าอ่าสองหลุมเนี่ยเดี๋ยวทำฝั่งนี้เราไปทำฝั่งนู้นนะจบเลยนะครับวิดีโอหน้าก็ทำอย่างอื่นเลยนะครับจะได้ประหยัดเวลาด้วย นะครับผมจะได้ประหยัดเวลาเนาะ ปึ๊บอ่ะ ไปเดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่านะครับ เอาเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อมันอ๋อนอกเขตโอ้โหแล้วมึงไม่มึงพี่ทำนอกเขตทำไมเนี่ยโอ้ มันอยู่นอกเขต โอ้ยตายเถอะซาร่าเออ ต้องเขย่าอยู่ในเขตเท่านั้นโอ้โห เจริญละพระเจ้า ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปอีกฝั่งหนึ่งผมทำแค่นี้พอละ ไม่ต้องทำเยอะนะครับผม <laughs> ทำเยอะมันจะนานเกินไปไง ปึ๊บอ่าลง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  โหสั่นจัดเลยว่ะ เวลารถคันนี้มันเดินมันสั่นจัดอะเพราะว่ารถมันหนักมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แบบว่ารถ แบบน้ำหนักนิดๆหน่อยๆนะมันหนักจัดๆเลยนะ นะครับผม มันหนักจัดเลยนะเนี่ย เสียงเดินเหมือนกันนะครับนะ ใหญ่จัดใหญ่จริงรถใหญ่จริงดูกระจกก็มองเห็นนะครับ รถใหญ่มากๆ สวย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 โอเคเดี๋ยวเรามา เจาะตรงนี้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูหน้าเอา รถปูนแล้วก็รถคงรถเครนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม อาจจะทำไม่นานนะสำหรับงานนี้นะครับทุกคน นะครับมันไม่มีรถขุดไง อาจจะสร้างไม่นานนะผมอาจจะไปทำนอกรอบแหละ อาจจะไม่ได้ทำวิดีโอให้ให้ ให้ไม่ได้ทำวิดีโอให้ยืดเยื้อไม่ได้ทำแบบเป็น อี พี เก็บทุกงานขนาดนั้นนะไม่ ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะผม โอ้โหดูปีนนี่ โอ้โห โอ้โหแล้วมึงจะขึ้นมาทำไมโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย นี่ครับอีกอันนึงอีกอันนึงพอ ไม่น่าจะพอด้วยซ้ำนะดูจากทรงแล้วนะ แม่แล้วขึ้นไปทำไมนะมันขึ้นไปได้ไงวะผมงงไปหมดแล้วนะ ปึ๊บโอเค ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วลงมาแล้วโอเค โอ้โห เฮ้ยเออ ไม่ตรงอีกท่านผู้ชมแม่ เจริญละเจริญละ ไป ว่ากันไป โอเคใส่ไปครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับใส่ลงไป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 โอ้โหเต็มเร็วชิบหาย ไอ้บ้า เอ๊ะ นะทุกคนนะเพราะว่ารถคันนี้มันมันเออเออมึนๆยังไงไม่รู้อะ ป๊าบโอเค เฮ้ยใครบีบแต่วะใส่คืนดิ อ๋อแล้วไม่มันไม่ลงอ่ะเฮ้ย โอ้โหเต็มอีกแล้วมึงเต็มบ่อยจังเนาะ เต็มดีชิบหายเลยเนี่ย ไปลงอีก ผมพอแล้วนะผมอันนี้อันนี้วิดีโอหน้าคือจะไม่มีเจาะอีกแล้วนะ ผมพอในวิดีโอนี้เลยนะ ผมพอแล้วนะ เพราะว่ามันเออเออมึนๆครับไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับรถคันนี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยอยากจะขับสักเท่าไหร่ นะครับผม ไม่ค่อยอยากจะ จับมันสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม มันไม่เหมือนภาคสามอ่าอ่าภาคภาคสามอ่ะผมผมยอมรับเลยว่า มันขับดีจริงนะครับ มันบังคับครบอ่ะ ไอตัวนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ้าวดูนี่หมุนก็ไม่ได้เนี่ยโอ้โหต้องต้องเปลี่ยนโหมดแล้วก็ถอยอีกโอ้ต้องเปลี่ยนโหมดกลับอีกอ่ะ เอาแล้วสวิงไม่ได้อีกเอา ต้องเปลี่ยนโหมดกลับอีกเนี่ยโอ้โหแล้วเสี่ยงกดผิดด้วยน่ะ เออ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย อือลงไป เท่าไหร่วะหกสิบสอง ต้องให้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้โหแม่งเต็มก่อนอีกอู้ ขึ้นมา มันต้อง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้อง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม อ่านลงไป ผมแม่งมองยากชิบหายเลยเนี่ยโอ้ เจ็ดสิบห้ายังโอเคเจ็ดสิบห้าแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวพอแล้วนะครับ